สวัสดีครับพบกับช่องพระเครื่องบ้านๆท้องถิ่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ช่องของเราจะนำพระเครื่องอะไรมาเปิดลุ้น ให้ชมกันนะครับมารับชมกันเลยครับ นี่ครับ เป็น พระเครื่องของหลวงปู่บุญมานะครับ โชติธัมโมรุ่นไตรมาส64นะครับ เป็นรูปหล่อ ปลุกเสก1ไตรมาสเต็ม เดี๋ยวข้อมูลจะบอกอีกทีนึงนะครับเรามาเปิดลุ้นกันเลย มาครับ เดี๋ยวก่อนอื่นจะบอกก่อนนะครับ ว่า พระองค์นี้ หนึ่งลุ้นเนี่ยครับก็คือ มันไม่ได้เปิดเป็นการเปิดสร้างแบบว่า ให้แบบเปิดจองเปิดลุ้นนะครับ นี่เป็นการร่วมบุญของจริงนะครับร่วมบุญแบบขนาดแท้จริงๆครับก็คือ ใครทำบุญสร้างถนน เข้าวัดนะครับเข้าสำนักสงฆ์เขาแก้วทองเนี่ยครับ จำนวนเงิน500 บาทนะครับก็จะได้พระ1องค์500 บาทได้พระ1องค์ก็คือ500 บาท ใครบริจาค500 500 500 500อย่างเงี้ยครับก็จะได้พระอย่างเงี้ย1องค์ แต่อันเนี้ยผมได้มาในราคา ผมบอกเลย 1,900 บาท 1,900 บาทครับฟังไม่ผิด นี่ครับร้อนแรงมากในกลุ่มตอนนี้แต่ผมได้มาตอนที่ใหม่ๆนะครับ 1,900 ก็คือ เปิดให้ทำบุญ โอนเงิน500 บาทก็จะสามารถมีสิทธิ์ ได้พระอันนี้เนี่ยพระรูปหล่อเนี่ยหนึ่งลุ้นหนึ่งกล่อง ก็จะเป็นเนื้อชนวน แล้วทีนี้ ผมเกริ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะสวย สม ราคาหรือเปล่า ผมได้มา1องค์นะครับในกลุ่มตอนนี้ ราคานี่ล่าสุดนี่ ขั้นต่ำเลย แบบไม่เวอร์วังครับขั้นต่ำ 3,500 ตอนพระยังไม่ออก ตอนนี้พระออกแล้วเพิ่งออกเมื่อวันสองวันนี้พระเพิ่งมาถึงผมเพราะผมรับอีกเจ้าหนึ่งนะครับมาครับ ผมรับมาอีก เหมือนกับ คือปิดต่อเข้ามาอีกทีหนึ่งครับที่เขาร่วมบุญ แกะเลยครับ ครับ มาลุ้นกันนะครับ พระนี้ใต้ฐานจะมีอุด ผงอุด ตะกรุด จีวรเกศา ตะกรุดเป็นตะกรุดเป็นรายการลุ้นนะครับคือลุ้นตะกรุดทองคำ ที่ทราบมาลุ้นตะกรุดทองคำ ลุ้นเงินซาติน ถ้าจำไม่ผิดลุ้นเงินซาตินแล้วก็ ลุ้นเงินซาตินนะครับลุ้นเลขโค้ดเลขสวย นี่ลุ้นอยู่แล้ว ในกลุ่มตอนนี้ผมที่ดูมาก็คือมีทั้งตอกโค้ดและไม่ตอกโค้ดอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเจตนาหรือว่าลืมนะครับ ก็เป็นการลุ้นอีกแบบนึงมาครับ ทีนี้ เราจะลุ้นตะกรุดทองคำก่อน เปิดมานี่จะเห็นเลยผมว่าน่าจะเห็นเลยถ้าเงินซาตินไม่เงินซาติน แต่ แล้วก็ตะกรุดทองคำเราจะได้ลุ้นตะกรุดทองคำนะครับตะกรุดทองคำนี่ก็คือท่วมครับ มาครับไปพร้อมๆกัน มาครับปึ๊บปึ๊บ เห็นแล้วเห็นแล้วครับตอนนี้ ปิดฐานไว้ก่อนปั๊บโอ้โห เนี่ยแหละครับ รูปหล่อไตรมาส เป็น อุดก้นไว้ก่อนนะครับยังนะซูมให้ดูใกล้ๆ เนี่ยครับ คาบเบ้า งานน่าจะเป็นงานหล่อฉีดไม่ใช่หล่อโบราณนะครับก็จะ ติดเต็มแบบนี้แหละครับ ก็คืองานก็จะแบบ เต็มนะครับก็จะเหมือนเลยครับก็คือแบบมันไม่ค่อยจะมีการ ไม่มีเขาเรียกว่าแบบมันก็จะเต็มอะครับ ไม่ใช่แบบว่างานหล่อโบราณก็คือแบบติดบ้างไม่ติดบ้าง แต่นั่นคือความคลาสสิกของ การหล่อแบบโบราณนะครับ ผมเช็ดกล้องแป๊บหนึ่ง รุ่นนี้ก็จะออกมาพร้อมกับ ไม่ใช่ออกครับปลุกเสกพร้อมกับ เหรียญเจ้าสัวนะครับเจ้าสัวสมปรารถนา เจ้าสัวสมปรารถนา แต่ว่ายังไม่เปิดจองเปิด ใครที่ชื่นชอบในหลวงปู่บุญมานะครับก็ เปิดจองในวันที่5 ธันวาคมนี้ครับ เห็นแล้วอุดจีวรนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นว่าได้ตะกรุดหรือเปล่า หาครับปั๊บ ถ้าได้ตะกรุดทองคำนี่ผมขอคนละ1แชร์1ไลค์กันเลยนะครับ เราจะแตกหรือเปล่างวดที่แล้ว1 2 3ครับ ปิดตาหลวงปู่บุญมารุ่นนี้จะได้อะไรครับมาครับไปไป โอ้โหเอามีไหมนี่ มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย โบ โอ้โห ไม่มีครับแต่ว่า ได้อุดจีวรมาครับไม่เป็นไรครับโอ้โห แกถือว่าสวยนะครับ นี่ครับก็มีเกษา ติดหรือเปล่าเกษา มีครับ คืออุดอยู่ข้างในเนี่ยแหละครับ เนี่ยครับหนังสือจะติดครบทุกตัว เพราะเป็นงานหล่อน่าจะหล่อฉีดครับ งานก็จะสวยอย่างเงี้ยแหละครับ สำหรับ ใครที่ชื่นชอบในการทำคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งอะไรก็กดไปนะครับกดให้หมดเลยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ขออนุญาตเชิญชวนให้กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เราก็จะนำพระเครื่องแบบนี้มาเปิดลุ้นแบบนี้กันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ให้เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับก็ช่อง มีผู้ติดตามไม่มากครับก็ช่วยสนับสนุนเราด้วยนะครับแล้วก็จะ นำพระมาเปิดลุ้นให้ชมกันตลอดไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ